สวัสดีครับนักเรียนม.3 นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เราเจอกันนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ กระดาษโน้ตไปใช่ไหม sheet note นะครับ score note นะครับที่บอกว่า sheet note อาจจะมี2แบบนะครับก็อย่างแรก score note อุ้ยขอโทษนะครับ score note นะครับ แล้วก็ เป็น sheet note ที่เป็นเครื่องของใครของมันนะครับผม แล้วก็มีงานใช่ไหมนะครับไม่รู้กี่ข้อนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน3หรือ4หรือ5ข้อ ที่ให้พวกเราทำนะครับว่า อันนี้เรียกว่าชื่อนี้อันนี้เรียกชื่อนี้นะครับแล้วก็ มีช่วงเกล็ดท้ายคาบคราวที่แล้วที่คุณหลิมเปิด metronome นะครับ tempo 100นะครับแล้วให้พวกเราลองนับดูคุณหลิมทำพิสูจน์ให้ดูว่า มันคือ100 beat จริงๆหรือเปล่า นะครับ อ่ะ ส่วนครั้งนี้นะครับครั้งนี้เราจะมาดูกันว่า นะครับตัวโน้ตตัวหยุดนะครับ ตัวโน้ตตัวหยุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เป็นความรู้ที่ คุณหลิมเคยพูดไว้แล้วนะครับเคยพูดไว้แล้วเมื่อนานมาแล้วอาจจะปีที่แล้วที่เราเคยเรียนหรือก่อนหน้านี้หรืออะไรก็ตามนะครับ คุณหลิมเคยสอนพวกเราไปแล้ว นะครับพวกเรา อยู่ที่ว่าพวกเราจะจำกันได้หรือเปล่าอยู่ที่ว่าพวกเราจะลืมหรือเปล่าหรืออะไรที่มันใหม่ขึ้นมาเฮ้ย ทำไมคุณหลิมไม่เคยพูดแบบนี้เลยหรือครูคนอื่นไม่เคยพูดแบบนี้เลย นะครับ เนาะวันนี้เราจะมาดูกันว่าเรื่องโน้ตและตัวหยุดนะครับ วันนี้เตรียมสมองมาดีๆอาจจะมีการคำนวณบ้างนะครับคำนวณตัวเลขนะครับอาจจะ advance ขึ้นไปนะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยคุณหลิมจะใช้คลิป วิดีโอเดียวนะครับ คลิปเนื้อหาข้างในเนาะม.1 2 3คุณหลิมจะใช้คลิปเดียวกันหมดเลยนะครับจะมีแค่หัวกับท้ายที่คุณหลิมใช้คนละคลิป นะครับแต่ครั้งนี้นะครับ เนื้อหาเดียวกันม.1 ม.2 ม.3 แต่คุณหลิมจะอัดใหม่ทั้งหมด3รอบเลยนะครับจะใช้คนละเนื้อหา และตามเนื้อหาจะ ความเข้มข้นจะไม่เหมือนกัน นะครับพวกเราจะค่อนข้างที่จะคำนวณเยอะหน่อยเพราะว่า คุณหลิมหวังว่าพวกเราจะต้องเขียนโน้ตได้ในเบื้องต้นแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพลงได้แล้วนะครับ เนาะ ไม่ได้แต่งเนื้อร้องนะเนื้อร้องไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะพวกเราน่าจะได้กันอยู่แล้วแหละนะครับเรียนภาษาไทยกันมาอยู่แล้วนะครับ เนาะเนื้อร้องเป็นยังไงอะไรยังไงพวกเราน่าจะมีพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับ พื้นฐานด้วยออกมาจากข้างในของเราอาจจะไม่ต้องเรียน แต่ว่าดนตรีเนี่ยมันต้องสอนนะครับเรื่องดนตรีเนี่ยอาจจะต้องพูดว่าตัวโน้ตตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อะไรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับผม แล้ว อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมาเรียนในครั้งนี้มีเหมือนเดิมต้องใช้เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวจะจบที่คุณหลิมพูดตรงนี้นะครับท้ายคาบต่อไปตรงนี้ จะมี สไลด์ให้ดูเหมือนเดิมว่าลองเตรียมอะไรบ้างนะครับปากกาโทษทีไม่ใช้ปากกานะดินสอยางลบไม้บรรทัด นะครับแล้วก็สมุดโน้ต นะครับใครที่มาซื้อหนังสือแล้วเราก็จะได้ไปแล้วนะครับหรือใครที่ อาจจะยังไม่ได้ นะครับเมื่อคลิปที่แล้ว ไม่ได้พูดไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ลองหากระดาษหรือสมุดธรรมดาเนี่ยสมุดปกอ่อนเนี่ย มาเขียนไว้ก่อนแต่มันจะไม่มีเส้นโน้ตอะเนาะ นะครับก็อาจจะใช้ได้อยู่นะครับผม วันนี้นะครับเรื่องโน้ตและเรื่องตัวหยุดนะครับ Notes and Rest เราจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยครับผม
นะครับผมก็สำหรับนักเรียนชั้นม.3 นะครับก็ เรามาดูกันเรื่องของ Note and Rest นะครับ เดี๋ยวจะเกริ่นก่อนว่า เนื้อหาตรงนี้นะครับมันจะเหมือนกับของป .4 จนถึงม.3 เลยนะครับจะเนื้อหามันจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าด้วยรายละเอียดของม.3 เราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่จะอาจจะน้อยกว่าม.2 นะครับเพราะว่าเราเขียนโน้ตเนาะน้องม.2 เขาร้องเพลงเขาก็เลยต้องรู้อารมณ์เรื่องตรงนี้ด้วย นะครับ อ่ะ เนาะตัวโน้ตและตัวหยุดนะครับคือสัญลักษณ์แสดงความสั้นยาวของโน้ตต่างๆเนาะเราจะพูดถึงแค่แบบความสั้นยาวของโน้ตนะครับสูงต่ำเราจะยังไม่พูดถึง นะครับ จะมีค่าของตัวโน้ตเนี่ยแตกต่างกันนะครับจากรูปร่าง ต่างๆของโน้ต เนาะ และมีการเปลี่ยนค่าโน้ตเนี่ยไปตามผู้แต่งนะครับ โดยที่ผู้แต่งเนี่ยจะกำหนดให้ มันไม่มีการตายตัวนะครับ เนาะ ค่าของโน้ตต่างๆจะไม่มีการตายตัว แต่คือมันจะมีความปกติของมันอยู่มีความเป็นคอมมอนของมันอยู่เดี๋ยว เราจะได้รู้ต่อไปนะครับ นะครับ time signature นะครับคือเครื่องหมายกำหนดจังหวะ นะครับไอ้เลขเนี่ยไอ้เลขชุดเลขที่เป็นเศษส่วนเนี่ย6ชุด8ชุดตรงเนี้ยนะครับ นะมันคือ time signature นะครับเป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับเป็นเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเพลงนั้นๆเนี่ยมีค่าโน้ตแต่ละตัวเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนาะโดยการดูเลขตัวล่างนะเพื่อดูค่าของตัวโน้ตแล้วก็ตัวบน สำหรับโน้ตใน1ห้อง นะครับผม คราวนี้เรามาดูในส่วนของ time signature ในส่วนของเลขตัวล่างนะครับ time signature ในส่วนของเลขตัวล่างเนี่ย จะบอกอัตราจังหวะนะครับของแต่ละโน้ตว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยดูจากจำนวนของตัวเลขตัวล่างจะเท่ากับค่าของตัวโน้ตตัวกลม นะครับตัวอย่างเช่นถ้าเลขตัวข้างล่างเป็นเลข4โน้ตตัวกลมจะมีค่าเท่ากับ4จังหวะ นะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข2นะครับโน้ตตัวกลมจะมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับ เนาะตามข้อความข้างต้นเนี่ย จำเป็นต้องคำนวณหา ค่าของ โน้ตตัวต่างๆนะครับ เนาะเราก็ต้องมาดูว่าตัวกลมมีค่าเท่า4จังหวะแล้วตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับมันจะต้องมาคำนวณ นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งคือเราจำเลขเลยนะครับถ้าเราจำเลขได้นะเลขต่างๆนะครับแทนค่าของตัวโน้ตนั้นๆนะครับ แล้วเลขด้านล่างเนี่ยเป็นเลขอะไร โน้ตตัวนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ1จังหวะนะครับมันเหมือนกับมีเลขประจำตัวโน้ตของมันอยู่ นะครับ ก็คืออันแรกตัวกลมนะครับถ้า time signature เป็นเลข1 time signature ตัวล่างเป็นเลข1นะครับตัวกลมก็จะมีค่าเท่า1จังหวะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข2นะครับตัวขาวก็จะมี1จังหวะนะครับถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข4ตัวดำก็จะเป็น1จังหวะนะครับถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข8คาเบ็ด1ชั้นก็จะเท่ากับ1จังหวะนะครับถ้าเลขตัวล่างเป็น16ก็เป็นคาเบ็ด2ชั้น ถ้าเลขตัวล่างเป็น32ก็จะเป็นคาเบ็ด3ชั้นนะครับหรือว่ามีต่อไปก็จะเป็น64ก็จะเป็นคาเบ็ด4ชั้นนะครับ128ก็จะเป็นคาเบ็ด5ชั้นอะไรแบบเนี้ย นะครับไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ด้วยความเร็วของธรรมชาติของคนเนี่ยมันแค่แบบประมาณคาเบ็ด2ชั้นคาเบ็ด3ชั้นเนี่ยก็เล่นไม่ทันกันแล้วนะครับ เครื่องเป่าอย่างเงี้ยนะครับเครื่องตีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทันกันแล้ว เนาะ เรามาดูในส่วนของ time signature ของเลขตัวบนนะครับ ในส่วนเลขตัวบนจะบอกจำนวนของจังหวะใน1ห้องนะครับ นะว่าโน้ตใน1ห้องเนี่ยมีกี่จังหวะนะครับคือคิดตรงตัวเลยถ้าเป็นเลขเท่าไหร่ จังหวะในห้องนั้นก็จะมีจังหวะเท่ากับเท่านั้นเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าโน้ตในห้องมีเลขตัวบนของ time signature เนี่ยเท่ากับ4โน้ตห้องนี้ก็เท่ากับ4นะครับผม ถ้าโน้ตห้องนี้มีเลขตัวบนเป็น time signature นะเท่ากับ8โน้ตห้องนี้ก็มี8จังหวะนะครับ ถ้าคำนวณจาก time signature ทั้งหมดจะต้องคิดจากเลขตัวล่างนะแล้วก็ตัวบนคู่กัน นะครับ อย่างเช่นถ้า time signature คือ4 4จะบอกได้ว่าเพลงนี้ ตัวดำจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ และเพลงนี้นะครับ1ห้องจะมีโน้ตตัวดำได้4ตัว หรืออีกความหมาย นะครับคือห้องนี้จะมีค่าเท่ากับ4จังหวะอีกตัวอย่างคือถ้า time signature คือ98จะบอกได้ว่าห้องนี้นะครับเพลงนี้ นะครับเขบ็ต1ชั้นจะมีค่า1จังหวะนะครับ และเพลงนี้1ห้องจะมีโน้ตเขบ็ต1ชั้นได้9ตัว เนาะหรือความหมายคือห้องนี้จะมีค่าเท่ากับ9จังหวะนะครับ อันนี้คือมันเป็นระบบในของระบบของ Simple Time นะครับในม.3 ครูหลิมไม่ได้อธิบายว่า Simple Time คืออะไร Compound Time คืออะไรนะครับ จะอยู่ในของม.2 เนาะ นะครับก็ มันจะเป็น พูดให้ฟังสั้นๆละกันนะครับอย่าง Simple Time เนี่ยก็คิดตรงตัวเลยนะครับเขบ็ตถึงชั้น9ตัวก็เล่น9จังหวะแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Compound Time นะครับเราจะเจอสมมุติ Time Signature 68นะอันนี้จำได้ก็จำนะครับจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะถ้า Time Signature 68เราอาจจะเล่นเป็น เน้นจังหวะที่1กับจังหวะที่4อะไรแบบเนี้ย นะครับผม นะครับอันนี้คือจากสไลด์ก่อนหน้านะครับจะเห็นว่าค่าตัวโน้ตเนี่ยนะครับ จะต่างไปจากที่เราเคยรู้มาเนาะ นะครับแต่อย่าเพิ่งคิดนะว่ามันจะต่างกับ ที่เราจะเรียนมายังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ทำไมในสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมันถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราเรียนรู้มามันผิดไหม นะครับมันถูกหรือมันผิดหรือมันอะไรยังไงนะครับ เนาะสาเหตุที่เราเรียนรู้นะครับเหตุผลมาเป็นแบบนั้นเพราะว่า เพลงส่วนใหญ่ 80-90% นะครับอัตราจังหวะที่เป็นปกติของมันและจับต้องง่ายที่สุดนะครับ และเป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือ 4-4 นะครับหรือตัว C เนี่ยอันเดียวกันนะ C เจอตัว C ปุ๊บคือค่าโน้ต 4-4 นะครับ ดังนั้นเราเลย ได้เรียนแบบนี้มากที่สุดนะครับเป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่มันง่ายที่สุด เราย้อนมาดูตัว C นะครับทำไมเขาถึงเรียกว่าเขียนว่าตัว C ตัว C มันย่อมาจาก common time นะครับ common ก็คือความธรรมดา ปกติของมันนะครับ เนาะก็ ถามว่า นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ว่าตัวกลมต้องเท่ากับ4จังหวะ ตัวขาวต้องเท่ากับ2จังหวะนะครับ เนาะถ้าเรามีน้องอยู่ชั้นม.1 หรือประถมลงไปอ่ะอย่าสับสนนะ อย่าสับสนนะครับเพราะว่าครูหลิมอธิบาย เรื่องนี้นะครับสำหรับม.2 ม.3 เนี่ยกับม.1 แล้วก็ประถมเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับครูหลิมจะไม่ได้ลงลึกถึงเรื่อง time signature เพราะว่า มันต้องคำนวณนะครับถ้าเกิด น้องๆต้องมาคำนวณด้วยมันอาจจะต้องคิดเยอะนะครับเนี่ยพูดอธิบายมาพวกเราอาจจะต้องย้อนดูหลายๆรอบเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ต้องคิดเยอะนะครับ อ่ะ แล้วต่อไปก็คือ เป็นรูปร่างเนาะแล้วก็ชื่อของ ตัวโน้ตและตัวหยุดนะครับผม อ่ะเราดูทางซ้ายก่อนนะครับทางซ้ายก็คือชื่อของตัวโน้ตต่างๆนะครับ ครูหลิมจะเปรียบตัวโน้ตเหมือนเค้กละกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวแรกคือตัวกลมนะครับโน้ตตัวกลมเขาเรียกว่า whole note whole เนี่ยก็เหมือนเค้กหนึ่งก้อนเต็มๆนะครับคือเค้กหนึ่งก้อนเต็มๆ พอเราลงมาดูที่ half note นะครับ half note คือโน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวเนี่ยเราจะเหมือนกับการที่เราเค้กหนึ่งก้อนเราแบ่งครึ่ง มันก็จะเป็น2ชิ้นถูกไหมนะครับก็คือ half ก็คือครึ่ง นะครับ เราลงมาอีกคือ quarter note นะครับ quarter note คือโน้ตตัวดำ นะครับโน้ตตัวดำก็จะเป็น4ส่วน นะครับก็จะแบ่งครึ่งจาก2เป็น4นะครับ eighth note ก็จะแบ่งเป็น8นะครับ 16 note ก็แบ่งเป็น16นะครับ 32nd note ก็จะแบ่งเป็น32นะครับถ้าเกิด ใครไม่มีเค้กหรือนึกไม่ออกนะครับเราดูนาฬิกาที่มันเป็นกลมๆเนาะเราลองแบ่งนะครับ12 6นะครับตอนแรกนาฬิกามันเต็มอยู่ถูกไหม นะครับเราผ่ามีดลงไปตรง12กับ12กับ6เนี่ย มันก็จะกลายเป็น half note นะครับ แล้วเราผ่าลงไปอีกทีหนึ่งตรงเลข3กับเลข9มันก็เป็น4ชิ้นถูกไหม นะครับแล้วเราก็ผ่าระหว่างเลข5กับเลข4แล้วก็ระหว่างเลข10กับเลข11นะครับ แล้วก็ เลข8 7กับ1 2เราผ่าลงไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแบ่งครึ่งมันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือชื่อที่มาของชื่อที่เขาเรียกอย่างนี้นะครับ เนาะ whole คือเต็มก่อน half คือครึ่ง quarter คือเศษ1ส่วน4นะครับเขาจะแบ่งเป็นเศษส่วน เนาะไม่งงนะ เรามาดูฝั่งขวานะครับก็คือตัวหยุดชื่อของตัวหยุดนะครับอันแรกคือ whole rest นะเปลี่ยนจากโน้ตเป็น rest นะครับ ไอเดียการคิดเหมือนเดิม นะครับ whole rest ก็คือตัวหยุดตัวกลมนะครับ half rest ก็คือตัวหยุดตัวขาวเนาะจะสังเกตว่ามันหันคนละฝั่งกันเนาะ นะครับ การเขียนตัวหยุดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ whole rest เนี่ย ตัวหยุดตัวกลมเนี่ยตัวหยุดตัวกลมนะครับ จะอยู่ใต้เส้นที่ 4นะครับตัวหยุดตัวกลมจะอยู่ใต้เส้นที่4นะครับส่วน half rest นะครับตัวหยุดตัวขาวจะอยู่บนเส้นที่3นะครับการนับเส้นจะนับจากข้างล่างขึ้นไปเนาะ แล้วก็ต่อไปคือ quarter rest นะครับตัวหยุดตัวดำเนาะลักษณะก็จะเป็นเนี่ยอย่างที่เห็น นะครับ eighth rest นะครับตัวหยุดเขบ็ต1ชั้น พอเรามาถึงตรงตัวหยุดเขบ็ต1ชั้น2ชั้น3ชั้นแล้วเนี่ย นะอันนี้พูดถึงตัวโน้ตด้วยนะครับลักษณะรูปลักษณ์ของมันมันจะไม่เปลี่ยน มันจะเพิ่มแค่ขีดแค่เส้นข้างหลังนะครับ จะสังเกตว่ามันมีขีดปมๆเนี่ยกี่ขีดเนี่ยนะครับเป็นกลมๆออกมาแล้วก็เป็นขีดออกมาเนี่ยนะครับที่มันเป็นปมออกมาเนี่ย มีกี่ขีดมีกี่เส้น ก็เท่ากับเท่านั้นชั้นนะครับ เราอย่าไปดูว่ามันมีกี่ตัวเนาะ เราดูว่ามันมีกี่ชั้นนะครับก็เรียกเท่านั้นชั้น โอเคไหมอย่าสับสนนะครับ ไม่ใช่คาเบ็ด1ชั้น วางเรียงกัน4ตัวติดกัน เราไปเรียกมันเป็นคาเบ็ด4ชั้นไม่ใช่นะครับมันคือคาเบ็ด1ชั้น4ตัว เนาะแค่มัน4ตัวติดกันเฉยๆ นะครับเดี๋ยวจะมีการ ตัวอย่างการปฏิบัติโน้ตต่างๆให้ฟังกันนะครับ เนาะทั้งหมดในตัวอย่างนี้จะเป็น time signature 4-4 นะครับ เนาะถ้าเรากำหนดโน้ตเนี่ยนะครับมี time signature 4-4 ค่าของตัวโน้ตก็จะเป็น แบบที่เราเคยรู้มาเลยนะครับตัวกลมเท่ากับ4จังหวะ ตัวขาวเท่ากับ2จังหวะนะครับตัวดำเท่ากับ1จังหวะคาเบ็ด1ชั้นเท่ากับครึ่งจังหวะ คาเบ็ด2ชั้นเท่ากับเศษ1/4นะครับคาเบ็ด3ชั้นก็จะเท่ากับเศษ1/8โอเคเนาะนะครับอันนี้คือค่าของตัวโน้ตต่างๆนะครับ ถ้า time signature มันเปลี่ยนไปก็จะผันแปรตามนั้นนะครับ เนาะ อ่ะ อันนี้คือวิธีการเขียนโน้ต ในอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ อ่านเนาะนะครับการเขียนโน้ตจะมีหลายที่มีหลายตัวนะครับ พอหลายตัวต่อๆกันเนี่ยการอ่านโน้ตเนี่ยมันจะเริ่มสับสน นะครับมันจะงงขึ้นมานะครับ ก็เลย เขาก็เลยมีการเขียนโน้ตให้มันเกิดกลุ่มของโน้ตเพลงขึ้น นะครับเพื่อให้เกิดความง่ายต่อการอ่านนะครับ การเรียกชื่อโน้ตทั้งสองแบบเนาะมันก็มีชื่อเรียกของมันนะครับจะเรียกจากหางของตัวโน้ตนะครับ คือ ที่เป็นหางแบบเดี่ยวๆเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับธงนะครับจึงเรียกลักษณะโน้ตแบบนั้นว่า flag นะครับ เนาะแล้วโน้ตที่รวมหางกันหลายๆตัวคือเอา flag มารวมกันเนี่ยนะครับ มารวมเข้าหากันจะเรียกลักษณะโน้ตแบบนั้นว่า beam นะครับ ตัวอย่างการดูโน้ตอยู่ข้างล่างนะครับ มาอยู่ในช่องนะครับ จาก flag เป็น beam เนี่ย change flag to beam นะครับ หลายๆคนจะสับสนว่าพอมันเราเห็นโน้ต4ตัวต่อกัน เราก็จะเรียกเขบ็ต4ชั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องสังเกตจากขีดข้างบนเนาะ มี4ตัวต่อกันก็จริงนะครับ แต่ช่องแรกเนี่ยเป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับ ลงมาช่องที่2เป็น เขบ็ต2ชั้นนะครับ ช่องที่3เป็นเขบ็ต3ชั้น ช่องที่4เป็น เขบ็ต4ชั้น นะครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างโน้ตอันนี้ให้ดูนะครับ ใน ต่อไปหลังจบสไลด์นี้คุณหลิมไม่ได้เอามารวมเนาะมันใช้อีกโปรแกรมหนึ่งที่จะ เล่นเสียงให้พวกเราฟัง นะครับ เดี๋ยว เราดูกันว่าตัวกลมเสียงเป็นยังไง ตัวขาวเป็นเสียงเป็นยังไง ตัวดำเป็นหนึ่งชั้นเป็นยังไงนะครับ จะเปิด metronome ไปด้วย นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จาก metronome แล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับผม
อ่ะนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องโน้ตและตัวหยุดนะครับ ก็ถ้าพวกเราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ อย่างที่บอกคราวที่แล้วเราสามารถย้อนไปดูได้ นะครับ หรือใครสงสัยก็ ทักมาถามได้นะครับ หรือไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะครับ เราอาจจะ ข้อมูลที่เราสงสัยอาจจะอยู่ในคลิปที่3หรือคลิปที่4หรืออาจจะอยู่คลิปที่5ที่6ต่อไปก็ได้นะครับ หรือถ้า6คลิปแล้ว มันไม่มีจริงๆนะครับ เราดูคลิปที่6จบนะครับ ในสัปดาห์ที่6ในอีก 3-4 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ก็ พวกเราสามารถที่จะถามได้ในวันเปิดเทอมหรือว่าพวกเราอาจจะทักถามได้เลย นะครับ แล้วก็ นะครับ สุดท้ายนะครับ อะไร นะครับอะไรที่มันไม่พร้อมนะครับอะไรที่มันไม่พร้อมพวกเราเตรียมให้มันพร้อมก่อนที่จะเรียน เนาะบางคนที่พร้อมอยู่แล้วก็โอเคสุดยอดนะครับ และภายในปีนี้นะครับเราจะดูว่าเราจะเขียนเพลงได้ไหมนะครับ เนาะนะครับ ครูจะทำพยายามให้พวกเราเขียนเพลงให้ได้ นะครับไม่เยอะไม่ยากไม่แบบ ไม่ใช่ไม่ยากไม่ได้ทำจนมันแบบโอ้โห เล่นเป็นวงได้ขนาดนั้นนะครับความรู้เรา มันต้องอีก หลายขั้นหลายตอนนะครับ เอาแค่พวกเราเขียนโน้ตง่ายๆร้องง่ายๆเล่นง่ายๆได้นะครับ โอเคเนาะ แล้วสุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้นะครับดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับเรื่องเชื้อโรคแม้จำนวนคนมันจะลดน้อยลงนะครับ อย่าง วันนี้วันที่คุณหลิมอัดนะครับวันนี้คือวันที่6นะครับนะคุณหลิมอัดวันที่6นะ เมื่อวานก็คือวันที่5นะครับวันที่5ก็ ติดเชื้อ1คนนะครับ นะก็ปรบมือนะครับ แต่ว่าเราอย่าชะล่าใจนะครับมันอาจจะ มีเพิ่มขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับฉะนั้น มันมีคำใหม่ที่หมอนะครับบัญญัติขึ้นมานะครับ คำว่า new normal นะครับ new normal คืออะไร new ก็คือใหม่นะครับ normal คือปกติธรรมดา new normal ก็คือ สิ่งที่มันจะเป็นปกติ ในแบบรูปแบบใหม่ อนาคตข้างหน้าอาจจะไม่รู้นะครับเราอาจจะต้องใส่แมสตลอดเวลา เนาะคุณหลิมอึดอัดพอสมควรนะครับคุณหลิมเป็นคนไม่ใส่แมสนะครับแต่ถ้าเกิดต้องใส่จำเป็นต้องใส่เข้าห้างใส่เข้า อะไรอะ ร้านสะดวกซื้อทั้งหลายนะครับก็ จำเป็นต้องทำนะครับมันอาจจะเป็นอย่างนั้น อนาคตข้างหน้านะครับการที่กินข้าวร่วมกันนะครับในครอบครัวอาจจะมีน้อยลง นะครับอาจจะมีการรณรงค์ให้รับประทานอาหารของใครของมันจานตัวเอง เพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้ว นะครับบางทีอาจจะมีการที่แบบ social distancing ตลอดเวลานะครับอาจจะไปตามหน่วยงานอะไรต่างๆอาจจะต้อง เป็นระยะทางระยะห่าง1 เมตรครึ่ง2 เมตรอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราต้องทำตัวให้มันชินอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นอย่างนี้ ตลอดจนชั่วชีวิตของพวกเรา ก็ได้นะครับผม เนาะ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับล้างมือใส่หน้ากาก นะครับจนกว่าจะ เซฟ 100% นะครับ เนาะอย่างที่หมอเขาบอกนะครับการ์ดอย่าตก เนาะการ์ดนักมวยแบบนี้นะครับอย่าตกนะครับป้องกันตลอด โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม
นะครับก็มาถึงกับช่วงเกร็ดความรู้ท้ายคาบเนาะนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ bar line นะครับหรือว่าเส้นกั้นห้องนะครับ bar line ในตัวอย่างเนี่ยคุณหลิมจะให้เห็นถึง6อย่างนะครับอย่างแรกคือ Standard Bar Line ก็คือเส้นกั้นห้องทั่วๆไปนะครับมีไว้สำหรับกั้นห้องดนตรีเนาะ ก็คือจังหวะในห้องนึงมีกี่จังหวะเจอเส้นกั้นห้องเขาจะจบแค่นั้นนะครับต่อไปก็เริ่มนับหนึ่งใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปคือ double bar line นะครับก็คือมี2เส้น เนาะตามเลขข้างบนเลยนะครับก็เป็นเลข2นะ คือเส้นกั้นระหว่างท่อนเพลงนะครับอย่างเช่นกั้นระหว่างท่อน A แล้วก็ท่อน B นะครับหรือกั้นระหว่าง intro กับท่อนเนื้อร้องอะไรแบบนี้นะครับคือเปลี่ยนท่อนก็จะเจอ double bar line เพื่อให้รู้ว่า เปลี่ยนท่อนเพลงแล้วนะครับอารมณ์เพลงอาจจะเปลี่ยนไปด้วย นะครับถ้าเป็นทางคอร์ดเพลงก็จะอาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เนาะ อันที่3นะครับ end bar line นะครับก็คือเส้นจบเพลงถ้าเจอเส้นนี้ปุ๊บคือจบเพลงเลย นะครับ เราจะอยู่สุดท้ายของเพลง นะ ส่วนเส้นที่4นะครับ begin repeat bar line เนาะ คือเส้นที่เป็นตัวรับการย้อนของท่อนเพลงจาก end repeat bar line คุณหลิมไม่รู้จะใช้คำไหนนะก็เลยใช้คำนี้นะครับ เดี๋ยว4กับ5แล้วก็6จะอธิบายพร้อมกันนะครับ5ก็คือ end repeat bar line คือเส้นที่ส่งการย้อนของท่อนเพลงไปยัง begin repeat bar line นะครับ6 begin and end repeat bar line มีหน้าที่เหมือนกับข้อ4ข้อ5แต่ทั้ง2แบบอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน รีบจะอธิบาย4 5ให้ฟังแล้วกันนะครับ6ในกรณีเดียวกันแค่แบบมันอยู่ด้วยกันเฉยๆนะครับ4คือ begin repeat bar line เนี่ยคือสมมุติว่าเราเล่นมาเรื่อยๆปุ๊บเราเจอมันเราเฉยๆกับมันก่อน เราเล่นข้ามมันไปก่อน นะครับเราเล่นเพลงไปเรื่อยๆปุ๊บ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 พอเราเจอ end repeat bar line หรือข้อ5เนี่ยนะครับพอเราเห็นปุ๊บ ให้เราย้อนกลับไปเริ่มเล่นตรงข้อ4 งงไหม นะครับถ้าเราเล่นมาเรื่อยๆปุ๊บเราเจอข้อ5ใช่ไหม เราชนตัวนี้ปุ๊บเราต้องย้อนกลับเล่นที่ข้อ4แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆเราก็ผ่านข้อ5ไปนะครับ นะตามนี้นะครับอันนี้คือ อธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะอันนี้ก็เป็นช่วงของเกร็ดความรู้ท้ายคาบนะครับผม ก็ ขอบคุณครับ